Double kill.
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับน้องๆวันนี้นะพี่มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำให้น้องๆนะครับก็คือเพจ PowerPay Powerful Payment นะครับบอกเลยว่าคุ้มและปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับมีทั้งเกม Freefire Beat เทพมรณะและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ PowerPay Powerful Payment นะครับหรือว่าคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
First blood. Double kill. Double kill.
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้า